ปล่อยตามบ่อที่เราจะเลี้ยงลำดับต่อไปนะคะ ขยายไปเรื่อยๆ ประมาณนี้นะคะ ก็ทำไปนะคะ เป็นปีเป็นรอบไป มีนะคะ ไม่มีจริงๆแล้วก็ไม่มีจริงแหละ <laughs> เราทำเองตามมีตามเกิดนะคะ ก็ดูน้องเขากินยอดผักบุ้งเรียกธรรมชาติเนาะเลี้ยงปลาก็เลี้ยงผสมให้อาหารแล้วก็ ให้เขาบ้านเรา8 โมง นู่นใต้ผักบุ้ง เรียบไปหมดแล้วเขาก็เลย ยังไม่สนใจจนหมดยอดนู่นแล้วค่ะ เห็นไหม มีแล้วเขารู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วขอบคุณที่ชมคลิปนะคะปล่อยตามบ่อที่เราจะเลี้ยงลำดับต่อไปนะคะ ขยายไปเรื่อยๆ ประมาณนี้นะคะ ก็ทำไปนะคะ เป็นปีเป็นรอบไปใช่ไหมที่3 อาทิตย์หรือเดือนหนึ่งประมาณนั้นนะคะ นะมาแล้วค่ะ ก็จะมีปลานิลเพิ่งเอาลงใหม่ได้ เมื่อปล่อยตามบ่อที่เราจะเลี้ยงลำดับต่อไปนะคะ ขยายไปเรื่อยๆ ประมาณนี้นะคะ ก็ทำไปนะคะ เป็นปีเป็นรอบไป มาดูบรรยากาศนะคะ บรรยากาศบ่อหลังบ้านที่เราเพิ่ง ได้ปล่อยนะคะ ปล่อยบ้านเรา8 โมง นู่นใต้ผักบุ้ง นะคะเขากองกองกองเป็นสัญลักษณ์นะคะ ปัจจุบันก็ไม่ต้องเรียกแล้วค่ะใหญ่ เพราะว่าเขารู้ตัวเขาเลย เขาอยู่ใต้ผักบุ้งนะคะ เยอะแยะเลย เรียบไปหมดแล้ว เขาก็เลย ยังไม่สนใจจนหมดยอดนู่นแล้วค่ะ เห็นไหม มีแล้วเขารู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว ขอบคุณที่ชมคลิปนะคะคลิปธรรมชาติเราเลี้ยงปลาก็เลี้ยงผสมให้อาหารแล้วก็ ให้เขา เดี๋ยวนะคะ นับย้อนหลังอาทิตย์หนึ่งได้ไหมไม่ถึงนะ ประมาณนั้นค่ะ นี่ค่ะ ได้ไหมที่3 อาทิตย์หรือเดือนหนึ่งประมาณนั้นนะคะ นะมาแล้วค่ะ ก็จะมีปลานิลเพิ่งเอาลงใหม่ได้ เมื่อตัว ขอบคุณที่ชมคลิปนะคะ อันนี้ก็8 โมงนะคะ นั่น เขารู้สึกตัวแล้วเขาเริ่มมาแล้วนะคะ นี่เป็นครั้งแรกที่ให้น้องปลาไป มีปลาตะเพียนแล้วก็ปลานิล ปลาตะเพียนปล่อยลงได้นานแล้วนะคะ ก็ประมาณ2 อาทิตย์ผักบุ้งที่สวยยอดอ่อนๆเขากินกันจนหมดแล้ว เขาก็เลยไม่สนใจอาหาร อาหารเป็นครั้งแรกที่ให้นะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ ปล่อยตามบ่อที่เราจะเลี้ยงลำดับต่อไปนะคะ ขยายไปเรื่อยๆ ประมาณนี้นะคะ ก็ทำไปนะคะ เป็นปีเป็นรอบไป เอากินตาม มีตามเกิด <laughs> ใช่ ให้กินผักกินหญ้ากินอะไรไปนะคะ ไม่ได้เรียก เดี๋ยวนะคะ นับย้อนหลังอาทิตย์หนึ่งได้ไหมไม่ถึงนะ ประมาณนั้นค่ะ นี่ค่ะ เอ้ย อันนี้เพิ่งเลี้ยงน้องใหม่นะคะ น้องใหม่บ่อหลังบ้าน ต้องใช้เวลานิดนึงค่ะ วิธีการก็เคาะลูกปลาที่เพิ่งปล่อยลงไปนะคะ ต้องอีกสักพักนึงแหละค่ะเดี๋ยวเขาก็ได้กลิ่นนะคะได้กลิ่นหัวอาหารเดี๋ยวเขาก็มานะเขากำลัง นี่ใช่ไหมที่3 อาทิตย์หรือเดือนหนึ่งประมาณนั้นนะคะ นะมาแล้วค่ะ ก็จะมีปลานิลเพิ่งเอาลงใหม่ได้ เมื่อ ไม่มั่นใจว่าจะเป็นปลาค้างบ่อไหมแต่เราก็ตากเยอะนะบ่อนี้ตากนานมาก ไม่ได้ตากธรรมดา เป็นร่มไม้ที่ใหญ่ได้ร่มด้วยเย็นสบายบ้านเรา อยู่ชานเมืองนะคะขอบคุณที่ชมคลิปนะคะขอบคุณค่ะ ว่าคนทำยังไงแต่ว่าผักบุ้งเยอะค่ะ เห็นไหมคะยอดเรียบไปหมดแล้ว ยอดผักบุ้งของเราเนื่องจากปลาน้อยเยอะค่ะปลาน้อยหมายถึงว่าปลา <laughs> ตากเป็นเกือบ2 เดือนนะคะ แล้วก็ปูนขาวอะไรลงเยอะแยะ เราก็ไม่ได้เก็บกระสอบขึ้นเลยนะ น้องใหม่บ่อหลังบ้าน ต้องใช้เวลานิดนึงค่ะ วิธีการก็เคาะ เราก็ ลดต้นทุนไปเอามาจากของประมงแล้วเราก็มาเพาะ ให้ได้เยอะที่สุดแล้วเราก็ไปไหมที่3 อาทิตย์หรือเดือนหนึ่งประมาณนั้นนะคะ นะมาแล้วค่ะ ก็จะมีปลานิลเพิ่งเอาลงใหม่ได้ เมื่อ ขอบคุณค่ะ ทางนี้แหละรู้ตัวยัง นิดๆหน่อยๆนะคะขอบคุณที่ชมคลิปนะคะ เขากองเป็นสัญลักษณ์นะคะปัจจุบันก็ไม่ต้องเรียกแล้วค่ะใหญ่ เพราะว่าเขารู้ตัวเขาเลย เขาอยู่ใต้ผักบุ้งนะคะเยอะแยะเลยเขายังไม่รู้สึกตัวว่าจะมากินข้าวนะคะเพราะว่าเป็นการให้อาหารครั้งแรก เป็นร่มไม้ที่ใหญ่ได้ร่มด้วยเย็นสบายบ้านเรา อยู่ชานเมืองนะคะขอบคุณที่ชมคลิปนะคะขอบคุณค่ะ น้องใหม่บ่อหลังบ้าน ต้องใช้เวลานิดนึงค่ะ วิธีการก็เคาะเร่งอะไร ขอบคุณค่ะ เลี้ยงปลาหลังบ้านค่ะ ต้นว่าเราก็ใหญ่นะคะ เห็นไหมคะเขาอยู่ใต้ผักบุ้ง ก็ให้อาหารไปนิดๆหน่อยๆนะคะเผื่อเขาจะได้ รู้ติดเร่งอะไร ขอบคุณค่ะ เลี้ยงปลาหลังบ้านค่ะ ต้นว่าเราก็ใหญ่นะคะตัว ขอบคุณที่ชมคลิปนะคะ อันนี้ก็8 โมงนะคะ เอ้ย อันนี้เพิ่งเลี้ยงน้องใหม่นะคะเร่งอะไร ขอบคุณค่ะ เลี้ยงปลาหลังบ้านค่ะ ต้นว่าเราก็ใหญ่นะคะเขากองกองกองเป็นสัญลักษณ์นะคะ ปัจจุบันก็ไม่ต้องเรียกแล้วค่ะใหญ่ เพราะว่าเขารู้ตัวเขาเลย เขาอยู่ใต้ผักบุ้งนะคะ เยอะแยะเลยนะคะเขากองกองกองเป็นสัญลักษณ์นะคะ ปัจจุบันก็ไม่ต้องเรียกแล้วค่ะใหญ่ เพราะว่าเขารู้ตัวเขาเลย เขาอยู่ใต้ผักบุ้งนะคะ เยอะแยะเลย น้องปลาไป มีปลาตะเพียนแล้วก็ปลานิล ปลาตะเพียนปล่อยลงได้นานแล้วนะคะ ก็ประมาณ2 อาทิตย์เขากินตาม มีตามเกิด <laughs> ใช่ ให้กินผักกินหญ้ากินอะไรไปนะคะ ไม่ได้ปล่อยตามบ่อที่เราจะเลี้ยงลำดับต่อไปนะคะ ขยายไปเรื่อยๆ ประมาณนี้นะคะ ก็ทำไปนะคะ เป็นปีเป็นรอบไป ขอบคุณค่ะ ทางนี้แหละรู้ตัวยัง นิดๆหน่อยๆนะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปนะคะ เรียบไปหมดแล้ว เขาก็เลย ยังไม่สนใจจนหมดยอดนู่นแล้วค่ะ เห็นไหม มีแล้วเขารู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว ขอบคุณที่ชมคลิปนะคะใช่ไหมที่3 อาทิตย์หรือเดือนหนึ่งประมาณนั้นนะคะ นะมาแล้วค่ะ ก็จะมีปลานิลเพิ่งเอาลงใหม่ได้ เมื่อ <laughs> ตากเป็นเกือบ2 เดือนนะคะ แล้วก็ปูนขาวอะไรลงเยอะแยะ เราก็ไม่ได้เก็บกระสอบขึ้นเลย เขายังไม่รู้สึกตัวว่าจะมากินข้าวนะคะ เพราะว่าเป็นการให้อาหารครั้งแรก มาดูบรรยากาศนะคะ บรรยากาศบ่อหลังบ้านที่เราเพิ่ง ได้ปล่อยนะคะ ปล่อยเขากินตาม มีตามเกิด <laughs> ใช่ ให้กินผักกินหญ้ากินอะไรไปนะคะ ไม่ได้น้องปลาไป มีปลาตะเพียนแล้วก็ปลานิล ปลาตะเพียนปล่อยลงได้นานแล้วนะคะ ก็ประมาณ2 อาทิตย์น้องปลาไป มีปลาตะเพียนแล้วก็ปลานิล ปลาตะเพียนปล่อยลงได้นานแล้วนะคะ ก็ประมาณ2 อาทิตย์ มาดูบรรยากาศนะคะ บรรยากาศบ่อหลังบ้านที่เราเพิ่ง ได้ปล่อยนะคะ ปล่อย อาหารปลาเนาะ สำหรับปลาเล็ก ปกติเขาใส่กระชังนะคะ แต่เราไม่ได้ทำเพราะว่า ด้วยแรงงานเราไม่มีใช่ไหมที่3 อาทิตย์หรือเดือนหนึ่งประมาณนั้นนะคะ นะมาแล้วค่ะ ก็จะมีปลานิลเพิ่งเอาลงใหม่ได้ เมื่อ ไปดูบรรยากาศนะคะ บรรยากาศบ่อหลังบ้านที่เราเพิ่ง ได้ปล่อยนะคะปล่อยตัว ขอบคุณที่ชมคลิปนะคะ อันนี้ก็8 โมงนะคะ มีนะคะไม่มีจริงๆแล้วก็ไม่มีจริงแหละ <laughs> เราทำเองตามมีตามเกิดนะคะ ก็ดูน้องเขากินยอดผักบุ้งนะคะเขากองกองกองเป็นสัญลักษณ์นะคะปัจจุบันก็ไม่ต้องเรียกแล้วสระใหญ่ เพราะว่าเขารู้ตัวเขาเลย เขาอยู่ใต้ผักบุ้งนะคะเยอะแยะเลยบ้านเรา8 โมง นู่นใต้ผักบุ้ง เป็นร่มไม้ที่ใหญ่ได้ร่มด้วยเย็นสบายบ้านเรา อยู่ชานเมืองนะคะขอบคุณที่ชมคลิปนะคะขอบคุณค่ะ เราก็ ลดต้นทุนไปเอามาจากของประมงแล้วเราก็มาเพาะ ให้ได้เยอะที่สุดแล้วเราก็ไปพลิกธรรมชาติเราเลี้ยงปลาก็เลี้ยงผสมให้อาหารแล้วก็ ให้เขา